แอมไซยาไนด์ตอนนี้ย้ำคุณผู้ชมแบบนี้ว่ายังมีผู้ต้องหาคนเดียวก็คือแอมนะครับมีการออกหมายจับรวมแล้ว 12 หมายแต่คาดว่าพรุ่งนี้จะมีการออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการอีก 1 คน กระแสข่าวตอนนี้พุ่งเป้าไปที่คนใกล้ชิดที่เป็นตำรวจนั่นเองนะฮะระดับรองผู้กำกับเนี่ยนะครับเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ทางบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะครับเรียกประชุมชุดสืบสวนคดีแอมไซยาไนด์ที่เกี่ยวข้องในทุกส่วนเลยนะครับ อัปเดตณตอนนี้รวมผู้เสียชีวิตที่มีหลักฐานชัดเจนนะครับบิ๊กโจ๊กบอกว่ายังคงอยู่ที่ 14 คนและผู้รอดชีวิต 1 คนมีการออกหมายจับแล้ว 12 หมายครับในส่วนของภูธรภาค 7 และจังหวัดอุดรธานีรวม 11 หมายกองปราบ 1 หมายส่วนอีก 3 คดียังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมนะครับรวมทั้งคดีของทรายที่เป็นเพื่อนสนิทของทางแอมที่เสียชีวิตในพื้นที่สน.ทองหล่อด้วยนะครับบิ๊กโจ๊กบอกว่าตอนนี้มีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงคนใกล้ชิดแอมที่มีส่วนเกี่ยวข้องและร่วมกันกระทำความผิดอีก1คนนะครับซึ่งเป็นตำรวจแล้วก็เคยเรียกมาสอบปากคำแล้วก่อนหน้านี้โดยพบว่ามีเส้นทางทางการเงินการใช้โทรศัพท์แล้วก็พฤติกรรมอื่นๆที่เชื่อมโยงอย่างชัดเจนคาดว่าจะมีการออกหมายจับได้พรุ่งนี้นะครับแต่ว่าบิ๊กโจ๊กไม่ได้บอกชัดนะครับว่าเป็นใครครับคุณผู้ชม แต่วันนี้ทางชุดสืบสวนเรียกตัว อดีตสามีแอมที่เป็นตำรวจยศพันตำรวจโทมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับหลังจากพบว่าเป็นคนที่ขับรถเก๋งสีขาวไปรับแอมที่อุดรธานีหลังเกิดเหตุการณ์ที่นายแด้ สามีนะฮะของทางแอมเนี่ย
อืม
เสียชีวิตนะครับก่อนที่จะเอารถไปจำนำพื้นที่นครปฐมเบื้องต้นเจ้าตัวยังให้การปฏิเสธนะครับแล้วก็จากการสืบหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมก็พบว่าแอมติดหนี้บัตรเครดิตแล้วก็ถูกตามทวงหนี้ด้วยครับติดแบล็คลิสต์เครดิตบูโรที่เกิดจากการเล่นพนันออนไลน์ส่วนอดีตสามีที่เป็นตำรวจ จะมีหนี้สินล้นพ้นตัวตามที่มีกระแสข่าวด้วยหรือเปล่าอันนี้ทางตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับซึ่งทั้งแอมแล้วก็อดีตสามีตอนนี้ยังให้การไม่ตรงกันครับ นอกจากนี้ครับจากไทม์ไลน์ยังพบว่าแอมมักจะก่อเหตุช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
และพอก่อเหตุแล้วก็จะกลับมาหาคนใกล้ชิดทุกครั้งและก็จะไปต่างจังหวัดด้วยกัน คาดว่าเพื่อเป็นการสร้างที่อยู่หลักฐานเบี่ยงเบนคดีครับ
ส่วนประเด็นผู้เกี่ยวข้องนะครับนะวันนี้ เราก็ไล่พยานฐานเหลือแต่เพียงแต่รอ ผลการตรวจนะครับในเรื่องวัตถุพยานนะจากสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน ซึ่งเมื่อกี้ท่านผู้จัดการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานท่านผู้จัดการอิทธิพลก็ประชุมร่วมกับเราด้วยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของผลตรวจเย็นนี้ก็น่าจะออกแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับก็น่าจะรวบรวมพยานหลักฐานในการไปออกหมายจับเพิ่มเติมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้นะครับแต่ว่าส่วนรายชื่อเนี่ยผมขอไม่เอ่ยถึงก่อนนะครับแต่ก็ต้องเรียนอย่างนี้แล้วกันว่า ถ้าเป็นข้าราชการนะครับนะท่านผบ.ตร.ก็จงใช้นโยบายเด็ดขาดคือให้ออกไปก่อน เมื่อมาดูไทม์ไลน์นะครับ เหตุจะเกิดช่วง ศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะทุกเหตุจะเกิดช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วเมื่อเกิดเหตุแล้วนะครับ เมื่อแอมก่อเหตุ ทุกครั้งที่ก่อเหตุแอมจะกลับมาหาบุคคลใกล้ชิด ทุกครั้ง แล้วก็จะต้องออกไปต่างจังหวัดกับบุคคลใกล้ชิดทุกครั้ง นะอันนี้ผมต้องเรียนว่าอันนี้เป็นวิธีการ ในการสร้าง พยานหลักฐานสร้างถิ่นที่อยู่ นะครับ นะเพราะฉะนั้นขณะนี้ ออฟกำลังให้การอยู่ออฟก็คือรองผู้กำกับที่เป็นสามีแอมนะครับนะก็เมื่อสักครู่ก็สอบปากคำเบื้องต้นนะครับก็ให้การเป็นประโยชน์ขึ้นเยอะมาก ตอนนี้ยังไม่ยอมรับนะแต่ให้การเป็นประโยชน์มาก การกระทำของแอมนะครับถ้าไม่มีคนแนะนำนะครับทำไม่ได้ขนาดนี้ นะครับนะรู้วิธีการว่าจะต้องทำตอนไหนรู้วิธีการจะต้องสร้างพยานฐานขึ้นมาใหม่สร้างถิ่นที่อยู่ขึ้นมาใหม่ นะครับและการกระทำเนี่ยทำในห่วงวันหยุด นะ ทีนี้ถามว่าทำไมต้องทำในห่วงวันหยุดนะ ก็สื่อก็ต้องไปดูว่าในห่วงวันหยุดนั้นใครหยุด จากการสืบสวนสอบสวนนะครับสภาพปัญหาทางเศรษฐกิจของตัวเขาเนี่ยเขาล้มเหลว นะครับหนี้สินท่วมไปหมด
เขาทำอะไรครับที่มีหนี้สินเยอะ
ทราบว่าเล่นการพนันออนไลน์ด้วย
มีหนี้สินเยอะไปหมดเนี่ยนะฮะที่ทางตำรวจบอกนะครับติดหนี้พนันออนไลน์แต่จะเป็น แรงจูงใจหลักหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงตามต่อนะครับในแง่ของทางข้อกฎหมายในทางคดีเองนะตอนนี้อย่างที่ทางบิ๊กโจ๊กบอก12หมายไล่เรียงกันดูนะครับเริ่มจากหมายจับแรกก่อนที่เป็นต้นเรื่องเลยนะฮะคือคดีการเสียชีวิตของก้อยท้าวแชร์ก้อยที่ราชบุรีครับคดีนี้มี2หมายด้วยกันก็คือหมายจับที่กองปราบปรามรับผิดชอบในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วก็อีกหมายจับเป็นหมายจับของสภ.บ้านโป่งข้อหาลักทรัพย์นะครับนี่ฮะอันนี้คือ หมายจับที่เป็นต้นเรื่องนะฮะตอนแรกเลยก็คือมี2ส่วนที่เกี่ยวข้องสภ.บ้านโป่งกับกองปราบ กับอีกหมายครับคดีการเสียชีวิตของสารวัตรปูอันนี้เป็นหมายจับของสภ.เมืองนครปฐมข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คดีการเสียชีวิตของป้าน้อยขายผักครับเป็นหมายจับของสภ.เมืองสมุทรสาครข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คดีการเสียชีวิตของบี นะฮะบีสุรัตน์เมื่อปี 64 ที่กาญจนบุรีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คดีการเสียชีวิตของเอ๊ะนางสาวกนิกา ปี 65 นะครับเป็นหมายจับของสภ.โพธาราม ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน อีกคดีการเสียชีวิตของนางจันรัตน์หรือจุ๋มปี 65 ครับหมายจับสภ.ชะอำข้อหาฆ่าผู้โดยไตร่ตรองไว้ก่อน อีกคดีการเสียชีวิตของตำรวจผู้กองนุ้ยนะฮะปี 65 เหมือนกันครับอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของสภ.เมืองนครปฐมข้อหาฆ่าผู้โดยไตร่ตรองไว้ก่อน ปี 65 อีกเช่นกันครับคดีการเสียชีวิตของครูต่ายในพื้นที่นครปฐมนะครับข้อหาฆ่าผู้โดยไตร่ตรองไว้ก่อน อีกคดีของนางนิตยาโฟร์แมนคุมงาน เมื่อปี 63 นะครับ เป็นหมายจับของสภ.ดอนตูมข้อหาฆ่าผู้โดยไตร่ตรองไว้ก่อน คดีการเสียชีวิตของครูออสนะฮะปี 65 ที่นครปฐมครับเป็นหมายจับของสภ.ดอนตูมเช่นกันนะครับข้อหาฆ่าผู้โดยไตร่ตรองไว้ก่อน แล้วก็อีกคดีการเสียชีวิตของนางการติมาหรือปลา ขออภัยคดีของนางการติมาหรือปลาเคสนี้ไม่ได้เสียชีวิตนะคดีของปลาเนี่ยเป็นผู้รอดชีวิตนะครับเมื่อกันยายนปี 65 อันนี้ในท้องที่ของสภ.เมืองกาญจนบุรีข้อหาที่โดนก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนปลาในเคสรอดชีวิตนะฮะ อีกคดีก็คือคดีการเสียชีวิตของแด้สามีนอกสมรสที่อุดรธานีเคสนี้เสียชีวิตนะครับ เหตุการณ์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นช่วงประมาณมีนาคมนี้เองข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนครับ